เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้โห กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
มายืนเก๊กอยู่นี่เอง นึกว่าหล่อเหรอ
หล่อไม่หล่อก็น่าห่อกลับบ้านนะครับพี่ สวรรค์มีภารกิจใหม่ให้พวกเราช่วยกันจัดการครับ พี่รู้ข่าวที่มีวัยรุ่นผูกคอตายผ่านแคมฟ็อกป่ะพี่
เออรู้แล้วว่าน่าสลดใจมากเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่สวรรค์สนใจเรื่องที่แคมฟร็อกระบาดในหมู่วัยรุ่นเหมือนกันเหรอ
ถามอีกแล้วนะ เคยรู้อะไรเองบ้างป่ะ อันนั้นเนี่ยหรือว่ามัวแต่วุ่นวายใจเรื่องของตัวเอง
อืมนั่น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 ทำไมพูดดีตัวเองก็เหมือนกันนั่นแหละ รู้นะที่มาเนี่ยแอบเป็นห่วงวัยรุ่นแถวๆนี้อยู่เหมือนกัน
อืมเกลียดจริงๆเลยคนรู้ทันเนี่ยก็ก็เลยอาสามาไงครับ แต่ยังดีนะที่สวรรค์ไม่รู้
ฉันว่าสวรรค์รู้นะ ถ้านายไม่เชื่อเนี่ย ไปดูที่บ้านนายเพชรสิ
จริงเหรอ เฮ้ย
รงรอยลำ
โอ้โห
มีคนแกว่งไกว
โอ้ ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
ฮัลโหล good morning good night good year เว้ยตันเว้ย
อย่ามายุ่งนะตอนนี้ไม่ว่างกำลังดูการชิงแชมป์หมากฮอตถ้วยโกตันอยู่วุ่นอยู่เว้ย
โอ้โห วุ่นก็ดีแล้วไง
โอ้ยอ่ะมีอะไรก็ว่ามาเฮ้ยว่าไม่สนใจเรื่องของเรื่องเราด้วยบอกไว้ก่อน
ไม่สนใจก็ดีเลยร้านพวกคนเยอะมากๆงั้นฝากของไว้เดี๋ยวนะฝากดูแลเงินไอ้ทองด้วยตอนนี้กวงจะไปทำงานก่อนมันเกะกะเหลือเกินไปแล้ว
เออนั่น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 สุดท้ายที่เขาฮอตโป้โอ้ชนะ แชมป์โกตันคนใหม่ ให้กินกาแฟฟรีกินกาแฟฟรีเดี๋ยวไปเอาของก่อนไปเอาของก่อนเอาไปเก็บก่อนนะ ของใหม่มันนุ่มๆว่า เฮ้ยไอ้น้องหนู ตกใจเลยอุ้ยสมองกลมแสบมากนะไหนบอกว่าของมาฝากเอาคนมาฝากเลยเหรอวะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแปะตั้น
เสียรู้เสียกวงอีกจนได้ เอ๊ะ แต่ทำไมเสียกวงมันรีบร้อนนะ
โอ้ย คิดอะไรมากแกอีแค่เพื่อนปากเสียทักนิดเดียว
พี่เพชรเป็นผู้ชายอ่ะพี่เพชรไม่เข้าใจหรอกว่าการที่ถูกว่าอ้วนเนี่ยนะมันเสียใจขนาดไหนอ่ะ โอ้ยเนี่ย แล้วแล้วฉันอ้วนจริงป่ะ
ตั้งใจฟังนะ แกเนี่ย ไม่อ้วน ไม่มีตูดไม่มีนมไม่มีอะไรเลยอย่างเดียวที่มีคือแกดำแต่ดีว่าดำน้อยกว่าไอ้นี่นิดนึง
อ้าวนี่ แวะเข้ามาบ้านฉันได้ยังไงนี่พี่เพชรพูดดีๆนะ ไอ้เตี้ยโอ้โหขอโทษฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ขอโทษเว้ยทำไมฉันไปเตี้ยที่หัวนอนแกหรือไงเออฟังให้ดีนะแกเนี่ยนอกจากดำแล้วเนี่ยแกแกยังโง่อีกด้วย
ใช่ ขนาดไอ้สำลีนะแอบไปมีกิ๊กมีกักนะยังไม่รู้เลยอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกโง่เขาเรียกอะไรล่ะ
สวยแต่ไม่มีสติปัญญา
โอ้หรือแปลสั้นๆก็คือโง่
โอ้ยยังไงพี่ว่าฉันโง่นี่โง่ที่น้องสาวแอบไปคบผู้ชายแล้วฉันไม่รู้ใช่ไหมทำไมฉันจะไม่รู้ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันชื่อไอ้โม
โอ้โห นี่ใครมาเรียกเต็มยศเลยเนี่ย
นี่ลุงโมลุงโมมาพอดีเลยนะเขากำลังทะเลาะกันเรื่องลุงโม
เฮ้ย จะบ้าพูดคนเดียวเนี่ย นี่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 ฉันไม่ได้พูดนะเว้ย ไอ้จอร์จพูด
โอ้ย ความเลวของตัวเองแท้ๆไปโยนให้คนอื่น ไอ้พี่เพชรไอ้เตี้ยไอ้ผู้ชายปาก
โอ้ยผู้ชายปากหมาปากหมาเองดิปากหมาแล้วเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงไงเด็กเรื่องที่มันแอบมีกิ๊กใช่ไหมไอ้สำลีอ่ะ
ไม่เรื่องที่มันว่าพี่ปากหมาจริงๆแล้วพี่เนี่ยปากหมา
ใช่และแกก็กำลังปากแตก บังอาจมาก แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ฉันก็เข้าใจมันนะ ธรรมดา ไอ้สำรวมเนี่ย มันเคยผิดพลาดตอนเด็กๆมันคงกลัวว่าไอ้สำลีอ่ะ จะทำผิดเหมือนกับมัน นี่แหละนะ หัวอกคนเป็นพี่อ่ะเป็นห่วงน้องอย่างนี้แหละ
เฮ้ยพี่เพชร นี่ ไวทองปะเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ รู้ว่าอะไรดีอะไรเลวเนี่ยก็ไปขอโทษพี่สำรวมเขาสิ
ไม่ขอโทษ
เอ้ย
ถึงจะหล่อ แต่ก็มึนเว้ย มึน มึนแล้วมึน
โอ้โห โอ้ยนี่ ลุงโม ต้นเหตุเนี่ยมาจากลุงโมเลยนะลุงโมต้องจัดการเรื่องนี้
โอ้ยไม่เอาหรอกไม่ชอบยุให้คนเขาดีกันน่ะ
โอ้ ใช่เวลาเล่นปะเนี่ยฮะ ไม่รู้แหละยังไงลุงโมเนี่ยต้องโดนใจให้พี่เพชรไปขอโทษพี่สำรวมเดี๋ยวนี้ อือฮึ
พี่มะไม่อยู่เพราะว่าไป outing ไปสัมมนาความเลวนอกสถานที่ครับและที่เสี่ยกวงขี้เกียจเลี้ยงหลานเนี่ยมันเป็นนิสัยส่วนตัวอยู่แล้วครับพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่พี่เคยสงสัยอะไรผิดไหม
เพียบ
แต่ทุกครั้งที่เสี่ยกวงเป็นแบบนี้นะมันต้องมี something wrong
ครับครับใครจะเอาสปริงฟองครับ
เอาไว้โรยผดผื่นคันให้แกสิ
ไม่มี
something wrong มันแปลว่าผิดปกติ
จะว่าไปรู้สึกผิดปกติยังไงยังไงไม่รู้นะถ้ามันเลื้อยสมองกวงมันหลอกเราธรรมดาร้านไม่ค่อยจะมีแขกเข้าอยู่แล้วนี่
ใช่ไม่ค่อยมีแขกเลยมีแต่คนไทย
เพราะแขกไม่ปักผม
มึงสองคนนะกลับร้านไปเลยอยู่ที่นี่เปลืองอากาศร้านกูเว้ยไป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  ซีนี่เป๋าเหลาเหย่เนี่ยปะตุ้มใช่ ผิดปกติแบบนี้ จำเราจะต้องหลอกถามความลับจากเด็ก <laughs> ไอ้อาน้องหนูอ่ะลือรู้หรือเปล่าว่าทำไมแปะกวงถึงให้ลือเนี่ยมาอยู่กับอ้ว
อ๋อ ไม่รู้
เด็กไม่รู้จำเราจะต้องเปลี่ยนคำถาม <laughs> เฮ้ยอาน้องหนูอ่ะ ตอนที่ลืออยู่ที่ร้านเนี่ยแปะกวงมันชอบทำอะไรที่สุด
อ๋อ อันนี้ตอบง่ายเลย
เฮ้ยก็ตอบมาสิจ้า
เล่นคอม
เล่นคอม
แล้วจะตกใจทำไมอะครับก็แปะกวงซื้อคอมมาใหม่
ได้ยินไหมเสี่ยกวงเล่นคอม
ครับได้ยินครับแล้วเล่นคอมนี่ผิดตรงไหนล่ะครับพี่
แล้วก็ไม่ยอมให้น้องหนูยุ่งด้วย
แล้วก็ไม่ยอมให้น้องหนูยุ่งด้วย
ครับเขาก็อาจจะกลัวว่าเจ้าน้องหนูเนี่ยไปทำคอมเขาพังอะสิครับ
โอ้ยมองโลกในแง่ดีนักนะฮะ ไปคนเดียวก็ได้
โอ้ยมองโลกในแง่ดีก็ผิดนะ
เทวดาเทวดาเทวดา